ล้อเดียวเที่ยวต่างแดน EP 3 สำหรับทริปนี้นะคะ เราพาทุกคนมาสัมผัสครบรสเลยไม่ว่าจะเป็นเล่นล้อขึ้นบอลลูน บนน้ำบนบก บนอากาศ ถือว่าทุกอย่างครบรสหมด และสิ่งสำคัญก็คือเราได้มาสัมผัสวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบของชาวลาวเหนือนะคะทางฝั่งเหนือกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไปนอนที่หลวงพระบางก็จะมีกลิ่นอายของมรดกโลก มาที่วังเวียงเราได้สัมผัสกับกิจกรรม adventure และที่สำคัญชิลๆกันที่เมืองเฟืองเห็นไหมฮะเราได้ครบรสเลยบรรยากาศครบ และที่ทำให้ทุกคนรู้สึกประทับใจก็คือเราพาทุกคนเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะเขาขับ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อากาศก็เย็น แอร์ก็เย็นนั่งก็สบาย